กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ในห้วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังต่อไปนี้ครับ การพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทางหน่วยได้ดำเนินการโพสต์ยอดเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องโดยมียอดโพสต์ในสัปดาห์นี้ทั้งหมด หกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ข้อความจัดชุดถวายความปลอดภัยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประทับณพระตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยมีชุดทหารมหาเล็ก เก้าศูนย์สี่ ให้คำแนะนำในการปฏิบัติภารกิจในการรักษาความปลอดภัย จัดชุดถวายความปลอดภัยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเข้าตรวจค้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ทำการตรวจค้นบริเวณก่อสร้างพระพลาที่ประทับณวัดสะแกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านกำลังพล จัดกำลังพลร่วมสวดมนต์ในทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์ตามนโยบายของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามหลังจากสวดมนต์จบได้ทำการทำบุญกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและกำลังพลที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลการฝึกนายสิบใหม่ในการใช้เครื่องมือทหารช่างเพื่อให้น้องนายสิบใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านงานทหารช่าง การฝึกวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการของหน่วยเพื่อให้ทหารกองประจำการสามารถปฏิบัติงานช่างได้หลังจากปลดประจำการให้กำลังพลทำบุญตักบาตรตอนเช้าตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลและหน่วยผลการปฏิบัติในทุกวันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เข้าถวายสังฆทานให้กับวัดบุ่งตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับหน่วย เป็นเจ้าภาพงานศพให้กับพลทหารธนพัฒน์ศรีสวัสดิ์โดยจัดการพลร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพจำนวนสามวันโดยมีผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามเป็นประธานในพิธีณอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิและร่วมพิธีประชุมเพลิงศพโดยมีเสนาธิการกองพลทหารราบที่สามเป็นประธานในพิธีโดยได้มอบเงินช่วยเหลืองานศพให้กับครอบครัวพลทหารธนพัฒน์ศรีสวัสดิ์ผลการปฏิบัติครอบครัวมีความเข้าใจและยอมรับเงื่อนไขที่หน่วยได้ชี้แจงได้รับทราบพร้อมทั้งยอมรับเงินที่กองทัพบกช่วยเหลือพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณกองทัพบกที่ดูแลเป็นอย่างดีผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นำกำลังพลร่วมงานศพบิดาของกำลังพลของหน่วยโดยทางญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลและประชุมเพลิงไว้ที่วัดอำนวยศิลป์ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งได้มอบเงินช่วยเหลืองานศพให้กับครอบครัวกำลังพลเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเพื่อที่จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพต่อไป นำกำลังพลร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้าเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลที่ร่วมกันตักบาตรในครั้งนี้ ประชาสัมพันธ์ให้กับน้องทหารใหม่ในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์เพื่อให้น้องทหารใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อมากยิ่งขึ้นและพร้อมนำความรู้ที่ได้ไปนำไปถ่ายทอดให้กับพลทหารรุ่นต่อไปในอนาคต ด้านยุทธการ การฝึกทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลัดที่หนึ่ง โดยในสัปดาห์แรกนั้นได้ให้น้องๆทำการฝึกจากเบาไปหาหนักเพื่อให้ทหารใหม่ได้ปรับสภาพร่างกายโดยตลอดการฝึกนั้นมีครูนายสิบดูแลอย่างใกล้ชิด จัดชุดลาดตระเวนจำนวนหกนายเตรียมความพร้อมในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในชุมชนบ้านพักทหารและสถานที่ราชการเพื่อมีความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านการส่งกำลังบำรุง การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับกำลังพลของหน่วยตามนโยบายของผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามพร้อมทั้งได้นำผักปลอดสารพิษของหน่วยที่ปลูกเองนำมาให้กับกำลังพลของหน่วยได้รับประทานในช่วงเที่ยง จัดชุดช่างสนับสนุนซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ภายในกองทัพภาคที่สองเพื่อให้ยุทโธปกรณ์ดังกล่าวสามารถปฏิบัติงานได้จนเสร็จภารกิจ ดำเนินการติดตั้งและซ่อมแซมรั้วในบริเวณพื้นที่คลังสปห้าของหน่วยเพื่อให้คลังสปห้าของหน่วยมีความปลอดภัยอยู่เสมอตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านกิจการพลเรือน จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยสนับสนุนฟื้นฟูโรงเรียนบ้านหนองอ้อร่วมกับคณะครูดำเนินการทาสีโรงเรียนทาสีรั้วเหล็กทาสีอาคารและทาสีห้องเรียนอนุบาลผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกำลังพลในชุดจิตอาสาของหน่วยสนับสนุนฟื้นฟูโรงเรียนบ้านดงโพรงร่วมกับคณะครูและชาวบ้านดำเนินการทาสีโรงเรียนทาสีรั้วเหล็กและกรอบโรงเรียนผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการด้านงานกิจการพลเรือนของหน่วยเข้าช่วยเหลือชาวบ้านหนองบัวพรมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิในการตากข้าวและสีข้าวในพื้นที่ไร่นาจำนวนหกร้อยกิโลกรัม ผลการปฏิบัติได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี จัดกำลังพลสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในการช่วยเหลือแพทย์ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่เข้ารับวัคซีนโดยกำลังพลของหน่วยนั้นได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเต็มขีดความสามารถ จัดกำลังพลของหน่วยจำนวน ยี่สิบ นายร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ณอาคารยุทธชัยกองพลทหารราบที่สามค่ายสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยสามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ซีซีผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามขอจบบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ครับ